สวัสดีครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่เล็กสุรชัย Channel มื้อนี้ก็มี แนวแซ่บ มาสู่กินคือเราครับมื้อนี้มานำเมนู ป่นปลาทูนึ่ง แจ่วดอกกระเจียวแดงลวกครับดอกกระเจียวแดงอ่ะตอนนี้ก็ได้ไปหามาอยู่ โคกนะครับอยู่โคกอยู่ป่านี่ครับก็ได้เอามาลวก กับป่นปลาทูนึ่งนะครับ เต็มถ้วยเลยครับป่นปลาทูนึ่ง แล้วก็มื้อนี้ก็มีข้าวเหนียวมาคือเก่าครับข้าวเหนียวติ๊บหน่อยนะครับ เต็มติ๊บเลย มาครับ มากินนำกันครับ เมนู บ้านๆเนาะครับ เมนูบ้านๆเฮา เมนูที่กินกันเสมออยู่แล้วเมนูป่นปลาทูเนาะ แต่ว่าไผสิเอาผักหยัง มาแจ่วมาแกมมื้อนี้ผมก็ได้ แนะนำเมนูดอกกระเจียวแดงครับ แต่เอามาแกมกับป่นปลาทูนึ่งเฮานะครับเนาะมาครับ อืม อืมครับดอกกระเจียวแดงลวก อันนี้ดอกอ่อนเลยครับ เป็นดอกแก่ก็สิต้นก็สิใหญ่กว่านี้ตัวนี้เป็นตัวอ่อนมัน นะครับ อืม นี่ครับ คือเก่าครับ บรรยากาศอยู่ ทุ่งนาคือเก่าครับ แต่มาเล่นนาคือเก่ามื้อนี้ นี่ครับ อืม อืมดอกกระเจียวตัวนี้ มีตลอดปีเลยครับกระเจียวแดงนี่มีตลอดปีเลย ครับสวยทำยังไงเลย อืม อืมปลาทูนึ่งก็แซ่บครับป่นปลาทูนึ่ง อืมครับมา ม่วนม่วนม่วน ตุ้ยคำยังไงเลยครับ ข้าวเหนียวพอดีคำ ครับอาหารแบบบ้านๆเฮา แซ่บๆครับ ครับมีแต่ดอกอ่อนๆเลยนะครับกระเจียวแดง นี่ครับ อ่อน ครับ งามๆเลย ตุยคำยังไงครับ อ่อนๆครับ ทำยังไงเลยครับ อืม ครับ ตุยครับตุยทำยังไงเลย ดอกอ่อนๆครับตัวนี้ดอกน้อย ครับ บรรยากาศอยู่หน้าครับเสียงกบเสียงเขียดห้อง บรรยากาศดีเย็นๆ อืม บ้านๆรสชาติระดับภัตตาคารเลยครับ นี่ครับ เป็นบ้านเฮาก็อยู่ไสก็ ขาดบ่ได้นะครับ ป่นปลาทูเนี่ยครับ สิไปอยู่ไทยอยู่นอกก็ จะได้ก็ลืมบ่ได้แล้วครับปลาทู ว่าเป็นของ แซ่บของนัวตั้งแต่ปู่ย่าตายายเฮานะครับเนาะ คือคือกันกับปลาหลาปลาแดงเลยครับคล้ายๆกัน ขาดบ่ได้เลย อืมครับอืม ดอกบวบ ตุยมากครับทำยังไงเลย อืม นี่ครับ เปิดทำยังไงนะครับ อืม ครับ บวบเลย ครับ อืม อืม ทำยังไงเลยครับ อืม สุดยอดเลยครับ นี่ก็สุดยอดแล้วเนาะ ของแสบบ้านเฮา อืม ปั่นครับปั่นข้าวเหนียว อืมครับอย่างเงี้ยนะครับ อืม ของมาติ๊บเหรอครับ <laughs> ของนี้กวางหน่อยติ๊บหน่อย เอาครับวันนี้คลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับ ฝากติดตามกันในคลิปหน้าด้วยครับจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อครับ อาจสิยัง เป็นมือใหม่อยู่อาจสิเว้าบ่ทันคล่อง อาจสิ เฮ็ดคลิปแนวคิดอาจสิพลาดหลากหลายจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตาม อ่ามีหม้องใดที่สิติเตียนให้คอมเมนต์มาก็ขอสามารถคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ